สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการที่นี่สมุทรสาครกันอีกแล้วนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้เรื่องราวดีๆต่างๆในจังหวัดสมุทรสาครของเราให้มากขึ้น กับกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเราค่ะ สถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงบุคคลอันเป็นตัวอย่างที่จะนำแนวคิดมาประยุกต์ใช้กับเราได้นะคะ กระเป๋าถือเป็นสิ่งของที่เกือบทุกคนจะต้องพกติดตัวไว้ ใบเล็กบ้าง ใบใหญ่บ้าง แล้วแต่ความจำเป็น ความชอบ และสไตล์ของแต่ละคนค่ะ ซึ่งรายการในวันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปทำความรู้จักกับเจ้ากระเป๋าหนังในรูปแบบต่างๆ หน้าตาและความเป็นมาของกระเป๋าหนังเหล่านี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ กับรายการที่นี่สมุทรสาครสัปดาห์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมารู้จักอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีในจังหวัดนะครับกับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหนังนะครับซึ่งที่นี่ พื้นที่ในส่วนของตำบลสวนหลวงนะครับเป็นอีกหนึ่ง ผู้ที่ผลิต และจำหน่ายกระเป๋าหนังหรือผลิตภัณฑ์เครื่องหนังทั้งหมดนะครับซึ่งผลงานที่เห็นตรงนี้นะครับ ภายในชื่อโรบินค้ากระเป๋านะครับและผู้ที่ให้คำตอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เห็นตรงหน้านี้ครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับคุณคุณตุ่มนะครับผมขอเรียกชื่อเล่นนะครับสวัสดีครับพี่ตุ่มครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รบกวนถามนิดนึงครับอย่างที่มาที่ไปของการทำกระเป๋าหนังภายใต้แบรนด์โรบินค้ากระเป๋าเนี่ย
จ้ะ
มีที่มาอย่างไรครับ
ก็ จริงๆเริ่มแรกเลยพี่รับจ้างผลิตก่อน
ครับ
ต่อมาก็เออ มีเศษหนังอะไรเหลือเยอะพี่ก็เออคิดว่าจะทำยังไงให้มันมีคุณค่ามีประโยชน์ขึ้นมาพี่ก็เลยลองทำกระเป๋าเล็กๆขึ้นมาพอทำกระเป๋าเล็กๆไปขายมันก็ผลตอบรับโอเคดีก็มีลูกค้าถามเออพี่ไม่ทำใบใหญ่มาขายมั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ สมมติว่าพี่ทำออเดอร์ส่งพี่ก็จะทำเกินออเดอร์เขา
ครับ
ก็ พอขายได้อยู่
อ๋อก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์ในส่วนนั้น
<laughs> ค่ะ
ถามอย่างที่พี่บอกว่า เศษหนังที่เหลือถึงจะมาทำในส่วนของผลิตภัณฑ์ของพี่เอง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนครับ
ก่อนหน้านี้ก็ทำเป็นแบบพวงกุญแจมั่งอะไรไม่ได้ทำก็เก็บไว้อะเก็บไว้จนมันเยอะอะพี่ถึงได้ว่าเออเอามาทำให้มันเป็นเงินขึ้นมาค่ากับข้าวก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึก็แสดงว่า จบทางด้านเกี่ยวกับการทำหนังมาโดยเฉพาะ
ค่ะแฟนพี่จบ ศิลปหัตถกรรมกรุงเทพ
อ๋อครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นสาขาวิชาเฉพาะ
ค่ะ
เฉพาะด้านด้านนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วอย่างจุดเริ่มต้นก่อนหน้านี้ก่อนที่มาทำกระเป๋าหนังทำอะไรมาก่อนนะพี่
ค่ะ ค่ะ ทำรองเท้าแต่ก่อนทำรองเท้าเปิดร้านเอง รับสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยทำรองเท้าส่ง
ก็เป็นรองเท้าหนัง
ค่ะหนัง
ก็แสดงว่าทางด้านหนังนี้ทำมาโดยตลอด
ค่ะ
แล้ว คือจุดจุดหนึ่งที่อย่างที่บอกว่ามีเศษหนังเหลือ
ค่ะ
ถึงจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองเมื่อก่อนก็พูดตรงๆว่าเป็นเป็นมือปืนรับจ้างให้คนอื่นเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็มาทำเป็นของตนเอง
จ้ะ
ภายใต้แบรนด์โรบิน
โรบิน
โรบินมันยังไงครับ
อ่าพอดีลูกชายทำ เฟซบุ๊ก ให้ไม่รู้ชื่ออะไรก็เลยเป็นโรบินค้ากระเป๋า
อ๋อ โรบินนี่คือชื่อลูกชาย
ค่ะ
ก็เลยมาตั้งในส่วนของเราเอง
ค่ะ
จากณวันนั้นที่เริ่มต้นจากในเศษกระเป๋าเศษหนังมาทำกระเป๋าเนี่ยกี่ปีแล้วครับของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ก็น่าจะประมาณห้าปีขึ้น ห้าปีลงมา ไม่ต่ำกว่าห้าปีอ่ะ
ไม่ต่ำอยู่แล้วไม่ต่ำกว่าห้าปีแน่นอน
พี่ จ้ะ จ้ะจ้ะ
ก็คือทำทุกแบบทุกดีไซน์
ก็คืออยู่ที่ลูกค้าด้วย ถ้าลูกค้าแบบมีตัวอย่างมาอะไรเราก็บางทีเหมือนเป๊ะมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีแล้วแต่ต้องเทสแบบออกมาก่อน
จุดไหนที่เป็นจุดยากในการทำกระเป๋าของพี่
แฟนพี่ทำแบบ
จุดนั้นจะยากกว่าในการขึ้นแบบใช่ไหมฮะ
ใช่
การหาแบบจุดนั้นจะยาก
ใช่ หาแบบไม่ยากเราซื้อเอา
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าตอนทำยาก
ก็แสดงว่าของที่นี่
ค่ะ
รับผลิต
จ้ะ
ขายเองด้วย แล้วก็รับซ่อมด้วย
นิดหน่อยซ่อม
ยังไงครับถือว่าเป็นงานซ่อมที่ที่นี่รับซ่อม
ก็อย่างหัวซิปหลุด งานของที่อื่นบางทีถ้าคนรู้จักแถวนี้เขาก็จะเอามาทิ้งไว้ที่เนี่ยซ่อม
ครับ
พี่จะเน้นว่าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเวลานะซ่อมให้ได้
ครับ
เพราะว่าถ้าไปซื้อใหม่มันก็หลายบาทอยู่
ผลิตภัณฑ์นะครับผมถามตรงๆว่าที่ทำเนี่ยกระเป๋าเนี่ย ถ้าแยกประเภทเนี่ยที่นี่จะมีประมาณกี่แบบกี่ลายประมาณ
โอ้โห เยอะเอกสาร คาดเอว แล้วก็สะพายผู้หญิงอย่างเงี้ยเยอะอะ
หลายแบบมากนี่แค่ส่วนหนึ่งที่มาตั้งไว้
เออ <chuckles>
แต่จริงๆมี มีเยอะกว่านี้อีก อย่างถามจริงว่าที่นี่ เครื่องไม้เครื่องมือพอถึงขนาดที่ทำได้ถึงขนาดนี้เหรอพี่
ก็มีทุกอย่างอ่ะ ไม่ต้องนั่นขาดอย่างเดียวก็คือที่ปั๊มโลโก้เท่านั้นไม่ได้ลงทุน เพราะต่อไปถ้า ถ้า ทำไปจดลิขสิทธิ์ปุ๊บมีโลโก้ก็ต้องซื้อ ตัวเหยียบปั๊มตัวช็อตโลโก้เขาเรียก
เครื่องปั๊ม เขาเรียกว่าคนทั่วไปที่มาซื้อหรือมาชมในแบบของเราเนี่ย เขา ชอบในส่วนไหนมากกว่า
พี่รับประกันหมดเลย เนี่ยถ้าอย่างซิปของพี่ก็จะเป็นเน้น วาย เค หมดทุกอย่างเลยไม่ใช้ซิปจีนเลย ใช้ยี่ห้อหมด
เน้นของดีมีคุณภาพ แล้วก็
แล้วก็รับประกันให้ลูกค้าถ้าเป็นอะไรพี่รับประกันถ้างานพี่พี่จำได้หมดทุกแบบเอามาซ่อมที่พี่ที
จริงเหรอพี่ผมเห็นบอกว่า
ใช่ อ่า
ค่ากระเป๋าใบเนี้ย ไม่มีแบรนด์โลโก้
อ่า พี่จำได้
พี่ดูได้ไงเป็นของพี่
จำได้
โอ้โห
<chuckles>
ที่บอกว่าแบบเยอะก็ยังจำได้เกือบทั้งหมด
จำได้เพราะว่าฝีเข็มอะไรเราจะ บางทีได้มันต่างกันนิดเดียวก็รู้ว่าแบบเพราะเราแบบเราที่ออกไปเราจำได้ว่ามันมีกี่แบบไง
อ๋อ
จำจากแบบก่อนแล้วก็มาเอ้ยนี่งานเราก็บางทีคนเอาไปก๊อปก็มี
อันนี้เรามาดูในส่วนของ การทำเครื่องหนังนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้พี่ธานีทำอะไรครับ
อ่าวาดหนังครับ
ชุดนี้จะใช้ทำอะไรครับพี่
อันนี้สายสะพายคาดเอวคาดอกครับตัวนี้
อ๋อ
สะพายก็ได้
คือจริงๆเราต้องมีแบบก่อน
มีมีแบบก่อนนะ
คืออย่างนี้เราเราเรียกว่า
แบบฮะ pattern หรือแบบเนี่ย
แพทเทิร์นแบบ
ครับผม
ซึ่งเราสร้างขึ้นมาเอง
สร้างขึ้นมาเอง
อ๋อไม่ว่าในส่วนของตัวรูเจาะอะไรพวกนี้ว่าต้องติดตรงไหนเย็บตรงไหนอะไรอย่างนี้ก็จะ
อ่า ครับมี mark
มี mark ไว้ให้อ๋อ
ครับผม ตัว ทำแบบ
อ๋อครับต้นแบบเป็นลักษณะนี้
ต้นแบบมันออกมา ฮะโอเค
เวลาถอดแบบก็เป็นอย่างนี้
ครับผม
ก็จะบอกระบุว่า ตัวนี้เป็นชิ้นอะไรชิ้นอะไรชิ้นอะไรใช่ไหมครับเอ่ออัตราส่วนเท่าไหร่
อ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่าเผื่อคนอื่นทำเราก็เขาก็เข้าใจแบบอ่านรายละเอียดในแบบ
อ๋อ นะฮะ กระดาษนี้ก็กระดาษทำแบบก็ไม่
กระดาษธรรมดาเนี่ย
ธรรมดานี่ครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ครับผมส่วนมากก็ใช้ขาวเทา <laughs> ประหยัดฮะประหยัด
ประหยัดเราประหยัดได้เราประหยัดครับ อย่างจริงๆกระเป๋าหนึ่งใบถามพี่ธานีก็ได้ครับว่าจะใช้เวลาในการทำหนึ่งใบกี่วัน
อืมมันแล้วแต่แบบนะ ถ้าแบบง่ายหน่อยมันก็เร็วไม่ชิ้นส่วนไม่เยอะส่วนประกอบไม่เยอะมันก็ ใช้เวลาน้อยหน่อยถ้าชิ้นส่วนเยอะรายละเอียดเยอะก็ใช้เวลานานหน่อย
อืม
บอกชิ้นหนัง
อ๋อจากเมื่อกี้ครับแผ่นเท่าเสมอกันขนาดนี้พอปอกเสร็จก็จะเห็นนะครับว่าส่วนหนังก็จะบางลงไปนะฮะ อย่างจุดนี้ที่เห็นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการถ้านำไปเย็บใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อย่างอันนี้ปอกพับริม จะบางกว่า
อ๋อพับริมก็คือไปแล้วก็เย็บอีกทีหนึ่ง
ครับทากาวแล้วก็เย็บอีกที
อ๋อจะได้แบบ จะบางกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ อ๋อ
กบหนังแต่สองร้อยก็คุ้มเนี่ย
อ๋ออย่างที่เห็นการทากาวนะฮะก็จะเป็นระดับมืออาชีพเอาสี่แผ่นประกบเลย
ใช่ครับ ฮะ
อ๋อพับริม เพื่อให้ คือลักษณะ ลักษณะให้เป็นอย่างลักษณะนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือการพับริม
อ่าฮะ
พับริมเข้าไปข้างในแล้วค่อยเย็บ ทีหลัง
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างพี่ตุ่มครับอย่างเมื่อกี้คือเขาเรียกว่า เข้าเข้าริม
พับริม
พับริม แต่ถ้าเกิดว่าของที่พี่ตุ่มทำนี่ก็คือในส่วนของการ เขาเรียกว่าเก็บ
เก็บขอบไป
เก็บขอบคือบางครั้งบางบางอันเราไม่ได้ไม่ได้พับเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมครับเราก็จะใช้เก็บงานอย่างนี้เอา อ๋ออย่างทุกใบนี่ของของพี่ตุ่มเองนี่ก็จะเก็บทั้งใบเลย
เก็บทั้งใบเลย
อันไหนที่เห็นในส่วนของที่เป็นหนังนี่ก็จะทำลักษณะนี้เก็บหมด
ค่ะ
ครับนอกเหนือในส่วนของกระเป๋านะครับในส่วนของผู้ที่ชื่นชอบทางด้านจักรยานนะครับที่นี่ก็ทำในส่วนของเขาเรียกเครื่องหนังประกอบในส่วนของจักรยานได้นะครับไม่ว่าในส่วนของ ที่แฮนด์นะครับ ก็จะเป็น หนังในส่วนของกระเป๋า เก็บของนะครับที่นี่ก็รับทำเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าในส่วนของกระติกน้ำนะฮะที่หุ้มที่หุ้มกระติกน้ำนะครับก็ทำได้รวมถึงกระเป๋าหลัง ที่นี่ก็ผลิตเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ที่ทำมาในส่วนของการทำกระเป๋าหนังรวมถึงในอดีตที่ทำรองเท้ามาเนี่ยความภาคภูมิใจและเสียงตอบรับของลูกค้าเป็นไงพี่
ก็ดีนะ จะเอาเริ่มจากลูกค้ารองเท้าก่อน เอ้าพี่รองเท้าพี่ทนมากเลยนะ หนูหาซื้อไม่ได้พี่ไม่ทำแล้วเออบอกเออพี่เลิกทำแล้วทำรองเท้าทนเกินไป <laughs> ขายไม่ค่อยได้
เคยทำทนกันไปก็ไม่ดี
อ่าไม่ดีการตลาดมันไม่ได้ไงเอาเรื่องจริงนะ
ครับ แล้วอยากกระเป๋าล่ะพี่
<laughs> กระเป๋าก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะใช้ดีก็
ทนเกินไปอีกหรือเปล่า
ไม่อ่ะส่วนมากก็จะเขาไม่มีใบเดียว ลูกค้าถ้าคนซื้อถ้าคนเขาใช้หนังอยู่เขาจะรู้ว่าพี่ชอบคนที่เขาใช้อยู่อ่ะเขาจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ยขายง่าย
อ๋อ อือฮึ
แต่ถ้าว่าคนไม่เคยใช้จับก็วางแพงมั่งอะไรมั่งแต่คนที่เขาใช้เขาจะรู้ขายง่าย
อย่างในส่วนของโรบินค้ากระเป๋าเนี่ยครับที่ไปวางจำหน่ายอยู่เนี่ย
อ่า อืมอืม
มีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่พี่
เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถูกสุดก็ร้อยหนึ่งเป็นกระเป๋าเล็กๆเนี่ยคล้ายๆตัวเนี้ยเป็นสตังค์ใส่เหรียญน่ะ
ครับ ครับ เป็นกระเป๋าใส่เศษกระตังที่เป็นหนัง
แล้วก็ ใช่ แล้วก็แพงสุดก็สองพันกว่า
อ๋อไม่ได้แบบถึงราคาเกือบหมื่น
ไม่ไม่มี
สองพันกว่าๆขึ้นไปนิดหน่อยอ๋อไม่แพงบะ
ไม่แพง
ไซส์ยังไงครับสองพันกว่าบาท
เอกสารตัวใหญ่ตัวนี้ใส่โน้ตบุ๊กอะไรได้
ครับ อือฮึอย่างในกระเป๋าถามนิดนึงว่า ถ้าบุคคลที่ชื่นชอบด้านเครื่องหนังหรือบุคคลที่
อืมอืม
ไม่เข้าใจทางด้านหนังเลยเนี่ยกลัวเขาซื้อไปเนี่ยจะดูเขาจะดูแลรักษาพวกนี้ยังไงครับพี่ถ้าซื้อกลับไปแล้ว
ก็ พี่จะบอกว่าถ้าไม่ใช้อ่ะอย่าไปแฝนมั่วเอาถุงพลาสติกใส่หน่อยขี้ฝุ่นมันจะจับตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไรอืม
ตามตะเข็บ ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วทำไงพี่
ก็ใช้แปรงปัดเอาแล้วก็สเตย์ครีมเช็ดเช็ดเช็ดอย่าไปซักแค่นั้นเพราะถ้าซัก
อย่า เพราะหนังห้ามโดนน้ำ
เกิดความชื้น ลามขึ้น
อ๋อใช้สเตย์คลีนทำความสะอาดตามปกตินะครับเพียงอย่าไป
เออ ปัดฝุ่นออกก่อน ฝุ่นตามฝุ่นเนี่ยพี่แฝนเป็นตัวอย่างเห็นป่ะฝุ่นมันจะเกาะ
ครับแต่เพียงปัดแล้วก็สเตย์คลีนเช็ดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออ เออ
อย่างที่เห็นลักษณะนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจ อยากจะมาเขาเรียกว่ามาชมมาซื้อ มาให้ผลิตให้เนี่ย จะมีกี่ช่องทางในการติดต่อพี่ครับ
ก็ใน เฟซบุ๊ก พี่ก็ได้โรบินค้ากระเป๋า
ก็จะปรากฏแล้ว
อ่าแล้วก็ที่ตลาดน้ำวัดใหม่หนองพระองค์ แล้วก็ วัน เสาร์ที่สองศุกร์ที่สองและเสาร์ที่สองของเดือนก็อยู่ที่ พันท้ายมาร์เก็ตถนนคนเดิน
อ๋อครับแต่ในส่วนของเสาร์อาทิตย์ ก็จะอยู่ที่ส่วนของวัดใหม่หนองพระองค์
วัดใหม่หนองพระองค์ค่ะ
ก็ไปเจอพี่ได้
อ่าถ้าอยากเจอตัวก็โทรมาก่อน
อ๋อครับ
<laughs>
ครับและนี่แหละครับในส่วนของของดีที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับกับผลิตภัณฑ์โรบินค้ากระเป๋านะครับของพี่ตุ่มนะครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่ตุ่มช่วยฝากเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของพี่หน่อยครับ
ก็สนใจผลิตภัณฑ์ที่ ค่อนข้างใช้งานดีทนก็ไปดูได้ที่วัดใหม่หนองพระองค์อะค่ะเสาร์อาทิตย์
อือฮึหรือถ้ายังไม่มีเวลาก็เข้าในส่วนของ Facebook
อ่าค่ะเข้า Facebook
ดูแบบดูอะไรได้แล้วก็สนใจก็ติดต่อมา
ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่แหละครับในส่วนของของดีที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครของเรานะครับกับเครื่องหนังโรบินค้ากระเป๋านะครับที่ผลิตภัณฑ์โดยคนสมุทรสาครนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตุ่มเป็นอย่างมากนะครับให้เรามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้รู้ถึงขั้นตอนวิธีการผลิตนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ
จากเศษหนังที่มีอยู่เยอะเมื่อมีมากขึ้น จึงจุดประกายความคิดนำไปผลิตเป็นกระเป๋าหนังใบน้อยใหญ่ออกมาวางจำหน่าย ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดแบบเดียวใบเดียวที่มีให้เลือกไม่ซ้ำกันค่ะ แถมยังใช้ได้ทนนานนะคะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบงานหนังโดยเฉพาะค่ะ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับโรบิ้นกระเป๋าหนังที่มีจุดเริ่มเล็กๆ แต่สามารถพัฒนามาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องราวต่างๆของจังหวัดสมุทรสาครของเรายังไม่จบนะคะ ยังมีอีกมากมายค่ะคุณผู้ชมได้ค้นหา ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามกับเราได้ที่นี่สมุทรสาครค่ะ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อติชม หรือว่าอยากจะแนะนำรายการนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะ ตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้สำหรับวันนี้นะคะ ตูและรายการที่นี่สมุทรสาคร ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ